อ่านะครับดูไฟหน้าผมนะครับหกสิบเซนนะครับ ไม่ใช่กึ่งกลางด้วยซ้ำ ดูเจ้าหน้าที่ตำรวจ จราจรกลางตั้งด่านนะใต้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรม แจ้งผมดัดแปลงตัวรถจากที่จดทะเบียนวงเล็บโหลดต่ำ ตัดท่อไอเสียออกหน้าเพลา ผม ได้บอกเขาแล้วว่ารถมันอายุก็สิบสามปีนะครับ ก็ต้องมีการซ่อมแซมกันบ้าง แจ้งโหลดต่ำโดยไม่ บอกกันเลย ไม่วัดกันเลยท่อไอเสียที่แจ้งมาว่าดัดแปลงสภาพ ก็ไม่มีเครื่องมือวัด ขอความกรุณารุ่มอร่วยกับพี่ๆเขาแล้วเขาก็ ไม่สนใจครับ ก็บอกไปแจ้งที่ป้อมแล้วกัน ค่าปรับไม่เกิน สองพัน บาท เพื่อนๆในเฟซผ่านมาในละแวกนี้ก็ขับรถกันระมัดระวังนิดนึงนะครับ ให้ดีก็เลี่ยงเส้นสาธุประดิษฐ์ไปเลย เหนื่อยครับเจอแบบนี้ ขอบคุณครับ